ดอกตุ้มๆพอเห็ดเผิ่งสองดอกนี่ดอกหนึ่ง อันนั้นดอกหนึ่ง ขายางงามได้
อุ้ยงามพร้อม
เพิ่นได้ โยโย่ ยังแต่ไรแต่ กรอบกรอบพี่น้องเอาต้มใส่เอามา ท่านนี่ต้มยำเลย ลองเอาต้มใส่เอามาโอ้ยกรอบสวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องทางเมืองไทยและก็สวัสดีพี่น้องทางต่างประเทศค่ะมื้อนี้ Nookao พาพี่น้องมาคือเก่าแล้วค่ะพี่น้องมาเลาะ มึงป่าเฮาเนาะ Nookao มื้อนี้บ่ฮู้ว่าจะได้เฮ็ดเผิ่งไปบ้านบ่แต่ว่ามื้อนี้ Nookao ว่าจะพาพี่น้องมาหาเก็บไอ้เห็ดมันปูค่ะพี่น้องเห็ดมันปูดำค่ะ
มื้อนี้ปิโลเนาะ
เห็ดซุปบ่มั่นใจเด้อพี่น้องว่า Nookao จะได้เห็ด ผึ้งหวานกลับบ้านบ่เนาะ ที่แน่ๆเห็ดมันปูดำเฮาได้แท้ๆล่ะค่ะพี่น้อง ค่ะแต่ไปเก็บนำกันเลยเด้อ
จ้า
โอเค ไปเก็บนำกันเลยค่ะอุ้ยทางนี้แม่ บ่ได้ตัดขาเด้อพี่น้องเด้อ เป็นทรงแรงๆแล้ว เอ้ยมึงแน่ดอกงามหลายแล้วมึงใหญ่ ดอกงามหลาย งามคัก ว่าจะเก็บไปสุกน้ำพี่น้อง ว่าจะไอ้ตากแห้งไปส่งไปให้หลานสาวอยู่เยอรมันน้ำ ขอตัดขาอยู่บ้านนะพี่น้องเด้อปวกพี่น้อง ดอกเท่านี้ก็เอานะ เห็ดปวกกรอบกรอบพี่น้องเอาต้มใส่เอามา ท่านนี่ต้มยำเลย ลองเอาต้มใส่เอามาโอ้ยกรอบหวานแซ่บคัก แซ่บแห้งพี่น้อง ปีนี้ละกินพี่น้อง ลองกินแล้วแซ่บหวานค่ะ
ปวกแล้วไปต่อค่ะ
นี่พี่น้องเห็ดปวก เห็ดปวก เห็ดปวกไอ้แช่แข็งบ่แซ่บดอกค่ะพี่น้อง เอาแช่สองฟิต บ่แซ่บค่ะถ้ากิน สดๆเลยแซ่บค่ะพี่น้อง หมายความว่าเฮาเฮ็ด แบบสดๆนะคะพี่น้อง แกงแบบ สดๆเลยบ่ต้องแช่แข็งนะคะพี่น้องถ้าแช่แข็งแล้วเพิ่นบ่แซ่บเนาะ ไปต่อค่ะอยู่นี่มีสองดอกได้ดอกนึงพี่น้อง
ได้ดอกหนึ่งละ
ให้พี่น้องมือค่ะ
งามเนาะ โอ้ได้งาม
สะอ่อน
บ่อันนั่นพอ
ปาดขา ขาขาวจั่วเลยตัวนี้ มันให้ได้จักดอกเลย อันนี้ของพี่สาวมานำกันค่ะพี่น้อง ไปต่อค่ะ สิได้ดอกบ่เนาะมื้อนี้สิได้คือเพิ่นบ่เนาะมัน
เฮงๆเด้อ <laughs>
สะออนสะออน พ้อดอกใหญ่ กะใหญ่ใหญ่พี่น้อง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เห็นบ่ พุ้น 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 พ้อเพิ่นไว้ นี่ เฮาเอานี่ก่อนนะ มื้อนี้ก็จะบ่ได้ดอกเห็ดเผิ้งเฮาพี่น้อง พาพี่น้องมาเก็บไอ้เห็ดซุปปิโลโดยเฉพาะเด้นี่ อากาศกะเริ่มเย็นแล้วค่ะ อยู่ประเทศฟินแลนด์ จะพาพี่น้องมาเบิ่งดอกนี้ ขายาวคัก ขายาว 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 มึงพี่น้องยุ่มนี่ เกิดยุ่มเดียว เอ้ย ได้ขาเพิ่นบ่นี่ สิไปตัดอยู่บ้าน ขางามคัก พี่น้องมึงดอกนี่ นึกว่าจะสิบ่พ้อเห็ดผึ้งหวาน นึกว่าจะสิบ่พ้อพี่น้อง พ้ออยู่นี่ พ้ออยู่ พ้ออยู่ เห็ดผึ้งหวาน ดอกแรกเฮา พ้อดอกเดียว สิพ้ออีกบ่น้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย พ้อดอกเดียวพี่น้อง ดอกตุ้มๆ พ้อเห็ดเผิ้งพี่น้อง พ้อเห็ดเผิ้งสองดอกนี่ ดอกหนึ่ง อันนั้นดอกหนึ่ง นี่ ขายางงามเลย อุ้ย งามพร้อม สิมีอยู่ดอกเอื้อย สิมีอยู่ป่านี่ สิมี มีอยู่ มีแท้ๆ เห็ดเผิ้ง ดอกเฒ่า รุ่นดอกเฒ่าก็ไปแล้วพี่น้อง รุ่นใหม่มา นี่ หว่านสิบ่ได้ โอ้ย มาได้คนกุกนี่ ดอกที่สองเฮา ดอกที่สอง ดอกที่สองแห้งมัน นี่อีกดอกหนึ่ง นี่ดอกนี้ขาวคัก ขาวจั่วเลยพี่น้อง ปิดไว้ก่อน ว้าย ดอกยางงามเลย จ้า ไปพี่น้องไป ดอกนี้เน่าตัวนี้พี่น้อง ได้แท้ ควรเอาแบบนี้เนาะ นี่พี่น้องเอ้ย <laughs> ได้แล้วค่ะ
พ้อดอกหนึ่งเด้อพี่น้อง
ดอกหนึ่ง
สองดอก
ดอกงามตัวนี้
งามอยู่ งาม
งัดไว้พุ่นน่ะ ไม่พี่น้องเขามันอีก ขาเพิ่นน่ะ
โอ้โห ขากะงาม
พอเอาอยู่เด้เนาะ หม่องเก่าเด้นี่
หม่องเก่าที่เอา 2-3 อาทิตย์ที่แล้ว เดือนที่แล้ว บ่แม่นอาทิตย์ที่แล้วเนาะ
บ่แม่นเดือนที่แล้วดอก 2 อาทิตย์ที่แล้ว
2 อาทิตย์เหรอ
พุ่นดอกหนึ่งพี่น้อง ตั้งโคโมอยู่นั่น เห็ดผึ้งขาลาย อยู่เฮียงกันเลยนะ
เพิ่นสิรอดบ่
เห็ดผึ้งขาลาย
ขาลายนี่
เอาต้นไม้ออกก่อนใหญ่
ป๊าดที่ดู ขา
ขายาวคัก เอ้ย คุณพ่อดอกหนึ่ง ดอกของใหญ่
ใส่
ว่าเห็ดผึ้งขาลาย ต้องขี้เฒ่าไปแล้วแหละ
เบิ่งเด้อ เบิ่งก่อนว่ามันสิโอเคบ่
โอเคบ่คะ
เออ โอเคอยู่
ขาวจั่วเลย นี่แหละ แซ่บ ของแซ่บตัวนี้ สองดอกเฮียงกัน สองดอกเฮียงกันเลย เห็ดผึ้งขาลายเนาะใหญ่เนาะ เห็ดผึ้งขาลายเนี่ย ปื๊ด สองดอกเฮียงกันเลย สะออนแท้ ถ่ายรูปไว้จะค่ะก่อน คนอีหยัง คนอีหยังเอาหมานแท้
โอ้ย ได้ ได้
ถอนก็บ่ได้หัวซาพี่น้องเลยพี่น้องเอ้ย ฟ้าวหลาย
อันเวลาค่ะ
ทำเวลา
เฮาทำเวลา
พุ่นอีกดอกหนึ่งพี่น้อง เลยพายางไปเอา หมานคักเพิ่นนี่ ดอกเท่านี้ก็ถือว่าโอเคเลยเนาะ กินได้อยู่ พี่น้องเอามึงพี่
ต้มไว้เมื่อคืน
เอามึงมามึงดอกนี่ มามึงดอกนี่จะคือบ่
คือบ่ดอกนี้
คือบ่ดอกนี่มึง มึงเนาะ
โอ้ย
ค่อยๆงัดให้พี่น้อง
อันแนวอันนั้นมันกิน อุ้ย โอ้ อยู่ได้แต่ว่าอัน ลูกมันบ่นี่ฮะ
ไหน
เอ้ย บ่แม่น
บ่แม่นลูก
<laughs> มันหูโผล่ขึ้นมาเนาะ
คิดว่าบ่ได้ดอก ดอกเพิ่น
เออ คิดว่าบ่ได้
เอาขาเอา
เอาแต่ขา
เอาขาเพิ่นไปเฮ็ดลาบหน้า เขาเจ้าว่าเฮ็ดแซ่บๆ ปานนั้นใหญ่
บ่เคยกิน เฮาก็ฝึกเอาเนาะ ลองเฮ็ดเบิ่ง
ตัดจบเอาเลย บ่คือดอก ดอกเพิ่น ขาขาวจั่วเลยพี่น้อง
บ่คือแล้วนะ มันกินไปหมดแล้ว
ตัดเลย ไปต่อเลยค่ะ
เจาะมาฮอดพี้เลยเด้ งามได้
เฮ็ดราดหน้า พ้ออีหยังเอานั่น พ้อเห็ดอีหยังเอานั่นนะพี่น้อง มื้อนี้ เอาทุกอย่าง เอ้ย สะออน
สะออน
พี่สาวมันพ้อหมู่เห็ด มาขอเก็บนำเพิ่น อื้อหือ
คันมันใหญ่ส่ำกันหมดคือสิคักเนาะ
เนาะมันท่อนี่ แต่ว่า
แต่ว่าอันเขาก็ได้เล็ม
ก็ถือว่าโอเคอยู่วะ เดี๋ยวแต่เห็ดปวกฝรั่งอีกเด้ เห็ดปวกฝรั่งแซ่บดี เออนี่เห็ดปวกพี่น้อง พอเห็ดปวก ดอกนึง ว่าจะต้มยำ ขาเพิ่นกรอบกรอบ เลือกเอา ดอกนี้ได้บ่ ดอกนี้ได้อยู่ตัวนี้ เลือกเอาค่ะพี่น้อง นะมันเกิดเป็นหมู่ ดอกนี้เอาได้บ่นี่ขึ้นเชื่อบ่ ขึ้นเชื้อราบ่ได้อยู่ ขึ้นเชื้อราบ่นี่ พอได้อยู่พี่น้องแล้วมึงเพิ่นได้
เด้อ
โยโยโย
เห็นบ่ดอกอุ้ย ดอก
ยังใส่ลายอยู่แต่
สองดอก อุ้ยเลือดสลายอยู่เด้อเด้อเด้อ
โอ้ยสะออนแต่พี่น้องแล้วมึงนะทางพุ่นก็มีว่าสั่น
นี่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 
มันขึ้นเชื้อแต่ใหญ่ ขึ้นเชื้อราไป
บ่ อุ้ยงาม
ขึ้นทางพุ่น
พุ่นอีกดอกหนึ่งเห็นบ่ดอกบักใหญ่นึงค่ะ
อยู่ในเกิดอยู่น้ำคลองน้ำพี่น้องข้างๆน้ำพุ่น
อุ้ยยุงกะกัดหัวบาดนี่เบิ่งดอกนี่ดอกนี่ขึ้นล่าดอกนี่นะ
บ่เอาดอกบ่เอาเพิ่นดอกนี่เอาอีกกี่นึงนี่
ดอกนี้บ่เอา นี่ดอกนี่น้ำเฮ้ยข้ามมามาข้ามมา
ป้าสองกีช่วยพี่น้องมึงสักก่อน
นี่เด้อค่ะ
นี่สองกีพี่น้อง
มาเด้อสองกี
ไปแล้ว
มาอีกดอกนี่เก็บเอาเก็บเอา
พี่น้อง เก็บให้แย่น่ะ
เก็บโลดโอ้ยน้ำกัน
บ่เอาปาดขา
เก็บน้ำกันกินน้ำกัน
ปาดขาปาดขาแล้วมึงพี่น้องเพิ่นได้ แล้วมึงเพิ่นได้เห็ด ผู้นึงได้เห็ดอัน ได้เห็ดเผิงผู้นึงได้เห็ดปวก เฮาก็ได้เห็ดปวกนะพี่น้องเนาะอันนี้เห็ดเผิงขาลาย
โอ้เท่าแล้วดอกนี้
แมงบ่นี่
โอ้บ่ได้แล้วดอกนี้
มันสิได้อยู่แต่นี่ เห็ดเผิงขาลาย บัดสิกลับบ้านจังสิพอบัดใดก็ได้ มาบ่ได้ก็มีตั้งสี่ล่ะ
ดอกนี้มันดู
อือฮึ ดอกนี่เอาได้ปะเนี่ย
คุณนะคะอันดอกหายแล้วนะ
เฒ่าแล้ว พ่อหมูเห็ดปวก พ่อหมูเห็ดปวกพี่น้อง พ่อเห็ดปวกพ่อเห็ดปวกดอกนี้จะเอาได้ปะ เอาได้อยู่ปวก อันนี้เอาได้ปะเนี่ย นี่อีกดอกนึง ดอกบานเฮาบ่เอา เฒ่า เห็ดปวกงาม แซ่บแซ่บเห็ดปวกกรอบดีดีพี่น้องเอ้ยพี่น้อง คอยได้เถิน เฮาสิได้บ่ ปาดขาม บ่ฮู้เดี๋ยวหนูมึงก่อนอุ้ยได้อยู่ใหญ่ ได้อยู่พี่น้อง ได้ใส่กระตาแล้วบัดนี้ ได้แต่เห็ดผึ่งขาลายเขาเจ้าได้เห็ดแต่เห็ดผึ่งไอ้เห็ดผึ่งหวานว่าแต่สิบ่พอ
ไปต่อค่ะ
เคาะก่อนพี่น้อง เช็คกันเนาะเช็คสภาพกันเอ้ย เดี๋ยวไปเฮ็ดอยู่บ้านเฮา
พอแล้ว
เอาขึ้นนิดหน่อยนะ นี่เห็ดปวก
โอเค
ดอกงามค่ะ
งาม
ดอกงาม
นี่ดอกนึง
ดอกนึง
นี่ดอกตุ่มๆเนาะ
เอาใส่มาม่าเมื่อวานนี่แซ่บๆกรอบดีมึงฟังเสียงเขาเป็น นี่พี่น้อง
นี่อีกสองดอก ดอกงามเลยนี่ นี่แหละ
ได้เห็ดปวกก็ดีใจดอกพี่น้องเอ้ย
ได้อยู่นี่
ดอกนี้ได้อยู่ค่ะ ดอกยางงามเลย ดอกนี้ก็ได้อยู่ นี่บ่ดอกค่ะ เฒ่าแล้ว บานไปแล้ว เห็ดปวกพอเห็ดปวก เอาบ่บ่เอาดอก ฮะ ฮะ รออีกจักปลาเนี่ย พอเห็ดผึ่งพี่น้อง รออีกจักปลาจังกลับบ้าน จ้าจ้าจ้า นี่พี่น้อง Nookao กะออกป่าแล้วค่ะ เนี่ยได้เห็ดปวกแล้วก็เห็ดผึ้งเนาะ เห็ดผึ้งหวานแล้วก็เห็ดผึ้งขาลายค่ะพี่น้อง นี่ก็เป็นเห็ดซุปปิโลค่ะ เดี๋ยวเราไปตัดขาอยู่บ้านเนาะพี่น้อง ค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นของพี่สาวที่มานำกันค่ะ Nookao จะพาพี่น้องกลับบ้านเด้อพี่น้องเอ้ย
ให้ชมบรรยากาศ บรรยากาศป่า โอ้ งามเนาะ เบิ่งเจ้าของคลิปนำ บ๊ายบาย
ค่ะ จั่งใด๋เฮากะพ้อกันคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ Nookao กะกราบขอบพระคุณพี่น้องค่ะ ที่เข้ามารับชมเนาะ ซอยเป็นกำลังใจให้ Nookao มีกำลังใจทำคลิปต่อไปค่ะ เอาไก่ค่ะ <laughs> ค่ะวิวข้างหลังพี่น้อง
โอเค
ค่ะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ Nookao ก็จะบ๊ายบายค่ะพี่น้อง บ๊ายบาย ส่งท้าย ส่งท้ายกลับบ้านแล้วพี่น้อง ส่งท้ายอีกดอกหนึ่งกลับบ้านเฮา งามคัก เฮ็ดอยู่ นี่ ก่อนกลับบ้านแล้วค่ะ กี่งามบ่ พี่น้อง พี่น้อง ก่อนกลับบ้านเนาะ เห็ดปวก ว้าย งามคัก งามคัก ใส่ มันได้อีก พี่
อันนี้
พี่ใหญ่
เอาได้บ่นี่
นี่ เดี๋ยวน้องมึงกัน
บ่ได้ บ่ได้
บ่ได้แต่
เอาตัวพี่ดีกว่า นี่ สองดอกนี่
นี่กี่งาม ก่อนกลับบ้าน <laughs> ส่งท้ายได้เนี่ย ลาพี่น้องไปแล้ว แต่ว่าเห็นเห็ดปวก เห็ดปวก นะ ขาเพิ่นพี่น้อง เจาะๆ เลย
โอเค